นี่แหละครับ บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ฝน
น้ำไหล น้ำไหล
ฝนมาจั่งซี้ละ
ที่หันบ่มีบ่ปลาอ้อย
น้ำก็ไหลหลาก คนทำมาหากินนี่แหละครับ ห้าม
ไปหม่องใหม่ก่อนเฮา หม่องนี้เอาไว้ก่อน น้ำลดแล้วจั่งค่อยมา มาใส่ตุ่มเฮา มื้อเช้าเฮาจั่งสิมายาม มาเบิ่งวิธีการใส่
หมายสวยๆ ทั้งนั้น สุดยอดเลย เบิ่งครับวิธี นี่ขั้นตอน
มัดเลยน้ำ เดี๋ยวมันลอยหาย
มุมนู้นใส่ยัง
ได้ละ
นี่ครับ วิธี นั่น ขั้นตอนสุดท้าย โอเค เสร็จสิ้น
บ่เข้าดี ตัวใหญ่ว่ะ ลงไป โอ้ย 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 ตัวใหญ่ อันนี้ก็ยังติดภูเขาอยู่ เอ๊ะ นี่หนึ่งตัว ตัวใหญ่ นี่สอง นี่สองตัว แต่ตัวใหญ่เลย ไป ลงไป ปึ๊บ ตัวใหญ่อยู่มือนี่ ตัวใหญ่เลย นี่กินอยู่ดอก